มาแล้วมาหลังบ้านทำไมอ่ะ มาหลังบ้านทำไมอ่ะ โอ้ย แล้วพี่ๆอ่ะ กินไปก่อนนะ แล้วพี่ๆอ่ะ โอ้ยพี่ๆ
แนวให้มันกินอยู่ไส
อะไรให้แล้วกินอยู่นู่น
มันกินบ่ล่ะ
กินกำลังกิน เอาแล้วทำไมพี่ๆอยู่แบบนี้เนี่ย ปังปังตังตังย้ายบ้านว้ายตังตังย้ายบ้านแต๊ก แต๊ก <laughs> เอา ไอตัวนี้มันมาได้ไงนี่ <laughs> มาทำไม บุ้งกี๋จะเอาบ้านอยู่นี่หรอ เอาบ้านอยู่นี่หลังนึงหรอ ไอ้พวกนี้ไม่อยู่ไม่มีใครกวนหนูดี กีจะเล่นกับไอ้แต๊กเหรอ ตั้ง ใคร กิ๊กี แต๊ก แต๊กเหมือนเสือที่นอนอยู่ในกรงเลย แต๊ก อันนี้โชว์เหรอให้นอนโชว์ดิแต๊ก
นอนมันกินเขาวันนอนมันปล่อยมันดอก ฉันมันบ่กิน
หนูนายตัง ตัง
ไอ้ตังเอาไว้เป็นเพื่อนมันกินไปไอ้ตัง
ไอ้ตังกินข้าวแล้วเหรอ
ยัง โอ้ยมันกินเลย
กี ได้ยินเสียงอะไร พี่ป๊อกนี่ไม่มาหลังบ้านเลยเนาะมะละกอลูกนี้มันจะสุกหรือยังทำไมมันเป็นใสๆ ตูดมันเป็นใสๆ กีไปเล่นกับหนูดีไป กินอิ่มแล้วจะกลับบ้านแล้วสิ กินอิ่มแล้วจะกลับบ้านแล้วสิ กลับไปเถอะ ไปหาลูกๆนะ <laughs> ลูกๆเหรอเหลือ10 ตัว ลูกๆหนูดีเหลือ10 ตัว เมื่อวานเธอกระโดดใส่ฉันฉันเจ็บมากเลยนะหนูดี <laughs> ไปลูกไปไปกลับบ้านไป ไปกลับบ้านนะไปไปหาเด็กๆไปบุยบุย บุยบุย ว้าย กระโดดเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมันบ้าคลั่งอีกแล้ว แม่มาแล้วไปเร็ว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  กลับบ้านกลับบ้าน ไม่ได้วิ่งทางนี้วิ่งไปหน้าบ้านลูก ไปหน้าบ้านไปหน้าบ้าน ไปเร็วดีดีไปทางนี้ ไปทางนี้ ไปทางหน้าบ้านเร็ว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  แม่มาแม่มาเร็วเร็ว ไปเลยไปเลย ยังจะอยากวนกลับมาเล่นกับเราอีก ปองไม่ไปกับน้องนะลูกมาเฟิร์นจะปิดประตูแล้วไปหนูดีไปเลยไปหนูดีกลับปอกเข้าบ้าน หนูดีกลับบ้านเลยไปแล้ว ตองไม่ต้องไปลูก ไม่ต้องไปพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว พอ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  โอ้ยบ๊ายบาย